วันนี้พี่ทัศน์จะมาซ่อน เอฟ ซี ทำมอบปูครับ เป็นเมนูที่ว่าคนสมัยรุ่นโปรุ่นยาของเราซ่อนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วพี่ทัศน์เชื่อว่าพอแรงถึงมอบปูหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักอย่างมาคาโรจักแขมันปูใช่ไหมครับแต่นี่เป็นหมอปูเป็นเมนูเทวะเด็ดว่ามันปูเลยพี่ทัศน์มั่นใจเลยว่าถ้าใครแลกคลิปนี้จบแล้วได้พาไปทำตามมันรับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอนวันนี้เราจะมาทำหมอปูครับอันดับแรกก็ต้องมาหาวัตถุดิบหลักก่อนนั่นก็คือปูนา เอ้ปูนาปูนาไม่ได้อวยแต่อย่างใดท่านผู้ชมคืออยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ลองทำแล่ลองแล่คลิปนี้นะแล่คลิปนี้แล้วก็เอาไปทำตามพี่ทัศน์มั่นใจเลยว่าทุกคนจะติดใจนะครับนะทุกคนจะติดใจเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์นะคลิปนี้นะช่วยกันแชร์เพื่อให้คนทั่วประเทศได้รู้จักเมนูหมอปูเพราะมันเป็นเมนูที่บางพื้นที่ตอนนั้นที่เขาทำกินกันนะส่วนใหญ่เขาจะทำมันปูใช่ไหมแต่ว่าหมอปูนี่เป็นศิลปะการทำอาหารของคนเดี๋ยวส่วนใหญ่จะเป็นดังเดิมพัทลุงเป็นคนเดียวอายุในพื้นที่จะเป็นหน้านะส่วนใหญ่จะคนไม่รู้จักกันเมนูหมอปูนี่ เด่นเบลเจอแล้วจะมาเลยจะมาเลยนี่เลยเลยคนคนที่ทำให้เราได้ทำหมอปูมันนี่นี่กวนอยู่นะนั่นแล้วนี่เด่นเบลกวนนี่กินหมอปูอยู่ประมาณสองเดือนแล้วนี่ สวยงามเพียงโอ้เด่นเบลได้หลายตัวแล้วนะอุ้ยหนีบแล้วอุ้ย โอ้โห
จีบ จีบเจ็บการร่วมตกเลยอะไรเดียว
เอ้ยบางอาจนี่ปิตัดน้องปู เอากินยาไอ้กรดอัพแก่ๆที่จัดนี่ แต่ว่าก็ปวดต้นได้นะเดี๋ยวนะไม่ไม่นีบเจ็บเหมือนโบ้ปูไว้แบบ
ครับ ครับนี่ตัวแล้วนี่ตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวจับตีกับ <laughs> พ่อเอากามนี่ออกก่อน โอ้ยกลางนี่แบบนี้เก้งกับเปอร์
หนูกันมา
โอ้ย
นี่ไปเลยนะ
เลือดตูไหมดีเนียว
แยกมา เนี่ย
ทำไมเนียวอีกแล้ว
อ๋อเออมันมัน
เจออีกแล้วหนึ่งตัวอย่างนี้ปิดตัดหลานนะน้องนะเด้ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัวเลยนะที่ว่าเป็นวิถีชีวิตเตนุกน่านนะสำหรับคนเตโยในพื้นที่ชนบทแบบนี้นะเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ห้ามไม่ได้ตามเมืองตามไรแบบนี้ต้องในพื้นที่แต่ว่าเคยเป็นป่าเป็นหน้าเป็นสวนเป็นอะไรแบบเนี้ยถือว่าเป็นวิธีที่โลกล้านรุ่นลังเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็ไม่ขายได้ตั้มแล้วอันนี้พี่ทัศน์ก็อยากส่งเสริมให้น้องๆนะถ้าน้องๆที่เล่คลิปนี้อยู่ก็อยากให้ชวนกันดีว่าชวนไปเตี๋ยวลาดนะพี่ทัศน์ว่าชวนกันไปเออไปเล่ที่ปูอย่างไม่กลางเรือนเราไปตั้มตามพี่ทัศน์เออพี่ทัศน์ซ่อนตั้มหมอปูก็ชวนกันไปห้าสี่ห้าคนถือว่าเป็นกิจกรรมเตนุกมากๆอยากให้น้องๆทุกคนช่วยกันเผยแพร่นะ
ปูอิดเดี๋ยว หัวตัว
ล่วงกิมจะโจ้สกิลกันจับปูหน้า
ครบว่ำไปเลย
เออจับเลยจับเลยเออย้ำไปเลยย้ำ
เออคลุบไปเลย
การการนี้
เอออันนี้ย้ำไปนั่นนะ
โอ้ติดดินมาเลยครึ่งโลได้เลยดิ
เออเออเออย้ำไปอ๋อเอออันนั้นเออย้ำย้ำไม่ติดไว้ไปนั่น
ย่ำเลยเออ โอ้ ไม่ธรรมดา
เออไม่ได้โกรธนะ
อันทำได้กีบเลยนะเนี่ย
เออเจ้าเลย
โอ้ตาอร่อยตัวนี้ได้เลยจัดจัดว่าตัวนี้เขากำลังจะหลอกกลับนะนี่นี่นี่นะ
อืม
ดองนวล พี่ตัดข้อเอาหุสิกรรมนะน้องปูนะพี่ตัดไม่ได้กินหน้าเลยนี่หมอปูวันนี้เด่นเบลกวน พี่ตัดก็เลยจำเป็นต้องมาห้านะครับน้องปูนะถ้าว่าอีมีกรรมได้ก็ไอ้ไปลงแต่เด่นเบลนะครับนะ
อืม ไปลงกันเดี๋ยว ไปเอิ้นด้วยพวกนี้
นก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 อยากให้ทุกคนตามไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะพาไปทำเอาแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยคือให้ใครแลกคลิปนี้จบก็ได้ทำกันเป็นทุกคนแน่นอนหมอปูนา นี่ดูครับแป๊บเดียวนี่ไม่เกินสิบห้านาทีตีนะเราลงมานะ I love you นะครับเทคนิคการจับปูทุกคนทำมือเป็น I love you แบบนี้แหละแล้วก็จับได้เลยนะครับนะเทคนิคเทคนิค
บอกว่าเป็นไร
อุ้ย อุ้ย จับไปดีนะ I love you อ๋อไม่ใช่
ขึ้นจุดนี้
ปิดนิ้ว แป๊บเดียวเดี๋ยวเราลองมาร่วมเล่นนะว่าได้หมากได้
ได้เลยนะ
ได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวอ่า โอ้
โอ้
เอาว่าไม่ต่ำแต่เสียทิบตัวนะ นี่ครับเราได้วัตถุดิบหลักในการทำหมอปูมาแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนสำคัญหลังจากนี้เราจะไปเริ่มกระบวนการทำเมนูหมอปูไปครับ ไปลองโจโจโจดิโจดิ นั่นนะ หลังจากเราแยกอวัยวะต่างๆของปูนะก็จะได้เป็นสามองค์ประกอบหลักๆนั่นก็คือส่วนของตัวปูส่วนของเนื้อนะถึงกับส่วนที่สองก็คือส่วนของกามมันถึงกับส่วนที่สามนี่นี่คือส่วนที่สามให้ใส่ตัวตังไว้นั่นก็คือส่วนของมันปูหลังจากนี้ก็จะเข้ากระบวนการต่อไปเราจะเอาในส่วนของเนื้อตรงนี้แหละเอาไปทิมนะครับนะเอาไปทิมนี่ใกล้เลยมาถึงตอนนี้พี่ทัศน์ว่าต้องให้ความสนใจกับหมอปูแน่นอนนะถ้าใครอยากกินแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะหาการลองคอมเมนต์คอมเมนต์แจ้งความประสงค์มาได้ครับว่าอยากกินครับอยากกินครับถ้าว่ามีมากว่าหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยออเดอร์เดี๋ยวพี่ทัศน์จะให้พี่ดาแฟนของพี่ลองพึ่งนะไปห้าถึงกะอาจจะทำถึงกะส่งไปให้ท่านผู้ชมเนี่ยตัวอย่างแบบปุกรอยปุกรอยอะไรแบบเนี้ยนะถ้าว่ามากว่ารอยความต้องการเดี๋ยวพี่ทัศน์จะให้ปีดาอะไรกับพี่ลองพึ่งช่วยกันทำหมอปูเพื่อส่งให้แฟนรายการทั่วประเทศได้กินกันโอเคกันตอนต่อไป ทิม อย่างที่เห็นครับเราจะเอาเนื้อข้องปูนมาทิมทิมให้พอแบบเละๆพอทิมเสร็จก็คอยห้าภาชนะมาใส่ถ้าใครทำหมักๆก็จวนทิมไล่ๆกลอกนะพอทิมเสร็จก็ตักมาใส่เตตั้งไว้ซึ่งก็เดี๋ยวจะเข้ากระบวนการต่อไปนู่นนั่นโน่นที่มันกำลังซับไม้ฟืนให้แล้วนะครับเราจะเคี่ยวกันด้วยแบบวิธีของชาวบ้านนะใช้ไม้ฟืนในการเคี่ยวมันจะได้แบบ รสชาติได้กลิ่นของไม้ฟืนที่ว่าเป็นอะไรแต่แบบคลาสสิกมากๆเดี๋ยวรอเลย
ได้พูดไปหลังมือเลย
พอเราติ้มปูตั้งหมดแล้วนะก็เรามาเติมน้ำถ้าสมมติว่าในปริมาณของปูที่เราห้ามนี่พี่ตาจะเพิ่มประมาณ สักลิตรหนึ่งเพิ่มน้ำใส่ไปในเนื้อปูซึ่งก็เราย่ำย่ำทำให้แบบเมื่อเราเพิ่มปริมาณน้ำออกมานะซึ่งก็เอามากรองใส่เต หลังจากพอเราใส่น้ำแล้วเราก็มากรองครับมากรองให้เหลือแต่น้ำแล้วก็ใช้วิธีง่ายๆเราบีบเอาเลยพอบีบเสร็จแล้วก็เอาไปติ้มไม้สักทีก่อนติ้มให้มันละเอียดไม่ตีซึ่งการมาทำเหมือนเดิมอีกทีขั้นตอนนี้ทำร่องรอบนะครับ
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ไม่อยู่ กลางคืน
ก็น่ารอบกล้องอย่างเข้มข้นเลยนะไปแล้วนะ ได้น้ำปูมาแล้วครับนี่คือน้ำปูที่เราคั่นเหล็กเดียวสองถึงสามรอบซึ่งการขั้นตอนต่อไปเราจะเอามาเคี่ยวอันดับแรกต้องใส่น้ำปูนี่แหละเคี่ยวลงในถาก่อน พอเราใส่มันปูลงในถาแล้วก็ใส่เปล่าได้เลยครับขั้นตอนนี้อันนี้ด้วยปริมาณน้ำปูแถวนี้นี่เราใส่เปล่าประมาณสองหน่วยเปล่านะ พอเราใส่น้ำเตแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่เครื่องลงไปนะเนี่ยเลยเป็นสิ่งที่ว่าแตกต่างจากมันปูเพราะว่ามันปูมันก็ไม่ได้เครื่องแต่ว่าหมอปูที่เราทำนี่จะใส่เครื่องแกงกันอันนี้เป็นเครื่องแกงเตประมาณสามห่อ สำหรับปริมาณของปูแถวนี้นะ
ไม่ใช่มันมันที่
หลังจากเราเคี่ยวน้ำปูซึ่งอันดับสองก็คือใส่เปล่าอันดับสามเราใส่เครื่องแกงพอใส่เครื่องแกงเสร็จแล้วเราก็คนให้พอมันแตกมันน้อยๆนะไปได้นะซึ่งก็เริ่มใส่นี่เลยครับเริ่มใส่กามนั่นเลยที่เราฮักตั้งไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะ อ่าพอใส่กามปูแล้วก็เคี่ยวเรื่อยๆแล้วนะไปได้นะหลังจากนี้
เกี่ยวอะไรเลย
เคี่ยวเรื่อยๆเคี่ยวไว้จนว่า
จนว่ามันเอง
มัน มันแห้งนะครับเดี๋ยวมารอแล่
เดี๋ยวมันเก่งต้องใส่มัน
อ๋อเออนะมีมันเลยนะ
ไม่ได้ใส่มัน
เออไม่ได้ใส่มันปูที่ เก็บไว้จนลืมแล้วมันปู นะครับเดี๋ยวมารอเล่กันเรื่อยๆถ้าใครเล่คลิปนี้จบพี่ทัศน์มั่นใจว่าทำเป็นกันทุกคนแน่นอน
ซึ่งเปล่าเปล่ากระถ้วยเลยปุ่น
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มันปูที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะพอหลังจากใส่มันปูนี้คือเราจะปรุงอะไรได้แล้วหลังจากนี้อาจจะใส่เกลือหรือว่าใส่รสดีอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ทุกคนชอบซึ่งการหลังจากนั้นก็เคี่ยวเลยเคี่ยวนานๆจนว่าได้ตามที่เราต้องการ <laughs>
อยู่นะ
อืมได้เตะแล้วได้เตะแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับมอบปูเมนูเด็ดเตไปตัดอะไรกันติมัน อยากจะ present มากๆเมนูนี้เนี่ยครับหน้าตาของมอบปูนะจะคล้ายๆมันปูแต่ว่าซีซั่นและก็รสชาตินี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับนะได้มอบปูมาแล้วมันก็กวบโกกับข้าวสวยร้อนๆนะครับนะเดี๋ยวไปจะชิมแล้วก็บอกรสชาติอะไรว่ามันจะอร่อยแค่ไหนตักมอบปูใส่เล็กน้อยซึ่งก็เอามาซาวข้าวซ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 าวปั๊บก็ยัดกาวปากเลย อืม ไม่ผิดหวังฝีมือฝีกันดาของเราสุดยอดอร่อยความมันมันแล้วก็เป็นรสชาติแต่บอกไม่ถูกอ่ะต้องลองกินเองว่ารสชาติความร้อนมันปื้อมันก็มีกลิ่นอายของมันปูแต่ว่ามันมันมีโบกเหลืองโบไรมาผสมกันจึงเป็นรสชาติแต่ว่าไม่มีเมนูไหนเหมือนนะครับมอบปูนี่ อืม เดี๋ยวผมก้าวเลยไปแล้วเอาไม่พอแล้วเหรอ <laughs> มาครับเนี่ยเราวงกินกันทุกคนเดี๋ยวไป ช่วยกันนะช่วยกันห้าอะไรก็มาช่วยกันทำถือว่าเป็นได้แต่ว่ามีความสุขนะครับอยู่ที่ชีวิตแบบมันบานแบบพวกเรานะสมมติว่าอาหารร้อยสักสมมติว่าเป็นตัวเลขอาหารร้อยร้อยแปดแต่พอเรามาช่วยกันห้าช่วยกันทำกลับกลายเป็นร้อยยี่สิบร้อยสามสิบขึ้นทันทีแล้วคือเราได้ช่วยห้าช่วยทำกันนะมันเป็นได้แต่ว่ามีความสุขได้ตายปานนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเรานั่งกินข้าวลองวงกินมอบปูกันให้แบบอิ่มน้ำสำราญกันเลยคืนนี้
นี่ถ้าเอาเครื่องไม่โอ้ก็ดีมันไม่กินนะผมจะกินนะ